สวัสดีครับพบกับผมโจ channel JOJO CHARLOTTE นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับวันนี้อยู่ ที่ นครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เรามาถ่ายคลิปที่ทุ่งท่าลาดกันนะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเที่ยวดีกว่านะครับ ตามมาเลยครับ
เอาตัวผู้เอาตัวเมีย
เอาละครับวันนี้เรามาอยู่ที่ทุ่งท่าลาดนะครับเรามาอยู่ที่ทุ่งท่าลาดเรามาถ่าย คลิปนะครับมาถ่ายคลิป เพื่อให้เพื่อนๆเล่ว่า งานบุญสารทเดือนสิบที่ทุ่งท่าลาดมีอะไรกันบ้างนะครับ ตามผมมาเลยครับ นี่ก็มีร้านเปล่านะครับเปล่า นี่ก็มีหน้ากากนะนี่นะครับหน้ากาก โทษทีนะครับเสียงมัน เบาไปนิดนะครับพอดีเสียงคนมันมากนะครับ เสียงคนมันมากซึ่ง เหมือนว่าเรา มาใต้ที่คนมากๆเสียงมันต้องไม่ค่อยได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราใต้กันเรื่อยๆนะครับ
ตรงกันรางวัลตรงกันบอกแม่ค้าเลยนะจ๊ะ
นี่นะครับก็
เดี๋ยวแม่ค้าหยิบ
3 ดอก 50
เรา
ของรางวัล
เลยนะพี่
ก็อยู่ที่
หยิบตุ๊กตาให้นะจ๊ะ
ดอกละตัวดอกละตัว
ร้านยิงปืนนะครับร้านยิงปืน
ดอกตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่เลยค่ะเจิดขอให้สวนสวยไม่ได้จ้า
จริงไม่มีครับปืนจริงกัน
5 เบอร์5
เห็นนะไป
ไม่มีครับ
บาท 20 ซื้อ 40 บาทให้ไปเลย
นะดอกละตัวดอกละตัวเจิดไปเลย
ปืนจริงมันยิงตายนะครับ
15 บาทจ้ะ
เอาที่ไหนดีครับ
ของรางวัลออกกันแน่นอนแจกกันแน่นอนนะคะออกกันแน่นอนแจกกันแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เข้ามาเสี่ยงโชคประดวงกันได้เลยนะคะต่อไปนะคะแจกแล้วแจกแล้วจ้ะ ตลาดกาชาติ5เบอร์5บาท20จ้ะ5เบอร์5บาท20นะคะซื้อ40 บาทให้ไปเลย15 บาทจ้ะ เออ โอ้ยเดี๋ยวก็ได้อีกแล้วโอ้ย เฉียดเฉียดนะคะ ไอ้หัวตรงไหนนะเมื่อกี้ เฉียดมือเลยนะคะนิดเดียวนิดเดียวนะแล้วก็ออกอีกแล้วนะคะ
นี่ครับใกล้นุ่มเบืองนะครับ
ออกจริงแจกจริง20 บาทแน่นอนจ้ะ
อ๋อ
เหลือ
นุ่มถ้วยนุ่มชามเลยแบบนี้ไม่มีครับ
ได้เลยนะจ๊ะเหลือรางวัลก็ได้เลยนะคะกับร้านตลาดกาชาติค่ะ5เบอร์5บาท20
อ๋อไม่มีครับ
5เบอร์5บาท20นะคะ
อันนี้ตุ้งแต่ไรไป
เสี่ยงโชคประดวงก็ได้เลยนะจ๊ะยกของรางวัลก็ได้เลยนะคะ
50 บาทนะครับ
เลยตรงไปตรงแล้วบอกแม่ค้าเลยนะคะเลยตรงไปตรงบอกแม่ค้าเลยนะจ๊ะ
อ๋อ
ของรางวัลออกกันแน่นอนแจกกันแน่นอนจ้า
เอาตุ้งกันมีเอาตุ้ง
ออกกันแน่นอนแจกกันแน่นอนนะจ๊ะ
เอาตุ้งเอาตุ้ง ครับครับ
เปิดดูดีๆจ้ะอย่าเพิ่งประมาณนะจ๊ะ
ครับ
เลยตรงไปตรงแล้วบอกแม่ค้าเลยจ้ะแจกแล้วเดินเข้าแจกเลยจ้ะ แจกแล้วเดินเข้าแจกเลยนะคะ ออกห้าขึ้นไปแจกตัวใหญ่เลยนะจ๊ะ5
ครับ
ถึง 4แจกตัวเล็กได้5ขึ้นไปแจกตัวใหญ่เลยนะจ๊ะ เลยตรงกันรางวัลตรงกันนะคะ
ไปร้อยไปร้อยพี่ไปร้อย
บอกแม่ค้าเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้าของรางวัลหยิบตุ๊กตาให้นะจ๊ะเข้ามาเสี่ยงโชคประดวงก็ได้เลย
ขอบคุณมากครับ ควักร้านนี้ครับควักร้านนี้เจอร้านอะไรครับ
เดี๋ยว ตลาดกาชาติค่ะ
ขนมเบือง
5 เบอร์ 5บาท 20 บาทนะคะ
มาจากสตูลครับ อ๋อขนมเบืองตั้งแต่โกเตียว
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเสี่ยงโชคประดวงก็ได้เลยนะคะลุ้นของรางวัลได้เลยนะคะ
บางอินรอยจังหวัดสตูลสาขา3นะครับอุดหนุนกันได้นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
อ๋อผมมาแต่ดังครับ
อ๋อดังเลยโรงเรียนดัง
ครับ อ๋อ
ไปตามตาลูกสาวไปเลย
ครับ
อร่อยค่ะการันตี 5 เบอร์5บาท20ซื้อ40 บาทให้เลย15 บาท
เนี่ยครับเราก็เดินมาเรื่อยๆ อยๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆ ส่วนมากจะเป็นร้านเปล่าร้านเสื้อหมากนะครับ
พี่แข่งไม่หมด พี่แข่งไม่หมด เอาตัวใหญ่นะแขนและตัวเลยค่ะ แขนเลย เอาเลยเซิร์ฟโอ้ตามมาตามมาตามมาไม่ติดตามมา ไม่ติดตามมาตามมาพี่ตามมาพี่ตามมาตามมาเล่นก่อนเล่นก่อน
เอาละครับ เนี่ยมาถึงร้านหมูทอดนะครับหมูทอด ไก่ทอดนะครับ
ใครไม่มีเลขศูนย์แจกเลยมาเดินมาแบงค์20ไม่มีเลขศูนย์แจกเลย
นี่ลูกอมนี่แต่แรกผมชอบจังนะครับลูกอมนี้ มันเป็น ไม่รู้ก็ทำอะไรครับแต่ว่ามันร้อย
I love you.
ลูกอมเนี่ยครับ ลูกอมนี่มันร้อย
อายุอยู่ตรงนี้รวมกันก็น่าจะเกือบร้อยนะ พี่อายุ35 ปีเกิด28ตั้งแต่ที่เกิดมาอายุ35 ปี แบงค์20มีเลขศูนย์ทุกใบนะ
นะ
แขนได้เลยพี่ชายตรงเส้นเลยค่ะเซิร์ฟยกสูง
เดี๋ยวหน้าร้านลำปังนะครับลำปัง ไม่ใช่ครับลำโพง อยู่หน้าร้านลำโพงนะครับ
กันก็ที่บูธโตโยต้าเลยค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวทุ่งท่าลาดนะครับทุ่งท่าลาดบ้านเรานะครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวทุ่งท่าลาดนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะอะไร นะคะวันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเข้ามาปุ๊บใส่หน้ากากให้เรานิดนึงเนาะหน้ากากอนามัยบีบเจลแอลกอฮอล์ค่ะล้างมือเสร็จเรียบร้อยแล้วมาลงทะเบียนรับเอาไปร่วมกิจกรรมเล่นเกมต่างๆให้ครบเรียบร้อย
ซึ่ง ก็เดินมาไล่ซอยแล้วครับก็มันมีแต่เสื้อผ้าอะไรแบบนั้นนะครับ
แล้วก็รับหน้ากากอนามัยเพิ่มนะคะมีเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ได้ใบบิงโกนั่งรอได้เลย
ก็มีอะไรแบบนั้นซื้ออะไรมาผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนะครับซื้อนมเบื้องครับทุกคนบอกกายนิดนึงแล้วก็
ถ้าเกิดวันนี้นะคะต้องบอกว่า วันนี้พลาดไปเก้วเก้วถ้าเกิดวันนี้เก้วไปพรุ่งนี้มาใหม่
เดินเล่อะไรแบบนั้นเลยครับ มาตั้งครับ มาตั้งนี่
นะคะเพราะว่าเรามีแจกกันในทุกค่ำคืนนะคะเป็นสร้อยคอทองคำแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย
เดี๋ยวมีตังค์ก่อนพาไปเที่ยวที่อื่นมั่งนะครับนะ เอาละครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
ไหนใครมาคืนนี้เป็นคืนแรก
สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ
ยกมือให้ดูหน่อยค่ะ
พบ กับผมได้3ช่องทางนะครับ
คืนแรก
3ช่องทางมี
นะคะ
Facebook
ไหนใครมามากกว่าคืนแรก
มี
ยกมือค่ะ
Instagram มี YouTube เน้นย้ำนะครับ YouTube นี้
บอกเขาหน่อยว่าเราแจกกันในทุกค่ำคืนแจกสร้อยคอทองคำจริงไหมคะ
ให้เพื่อนๆกด Subscribe และกดติดตามให้ผมกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ
จริงไหมคะ จริงสำหรับคนที่เพิ่งมาคืนแรกนะจะได้รู้ด้วยนะคะว่าโตโยต้าของเราแจกกันในทุกค่ำคืนจริงๆ
คือคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งครับมัน ถ้าเราไม่ช่วยกันเล่นะครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้ไม่ได้
ผมก็ไม่รู้ต่อได้ต่อบ้านก่อนนะครับผม
สมมุติว่ามันไม่ได้จริงเราพลาดไปทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าและสร้อยคอทองคำมาใหม่
ช่วยกันนิดไปนะ ช่วยกันนิดเพราะว่าผมก็ ไม่ได้มีได้มาครับคือ
พรุ่งนี้มาใหม่เราให้มาใหม่ได้ทุกวันไม่ใช่ลงทะเบียนแล้วห้ามมาไม่ใช่นะคะมาได้ทุกวันเลย
ตั้งใจทำแล้ว ตั้งใจ ลงทุนแล้วคือต้องทำให้ได้นะครับ
ลงทุกวันก็เล่นเกมได้ทุกวันของรางวัลก็ได้กันทุกวันนะคะแล้วก็
ลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ